ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง โดยที่เธอก็มองไปที่อะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา และดูเหมือนว่าหลังจากที่เธอได้เห็นสิ่งนี้ มันก็ทำให้เธอลนลานขณะที่ต้องรีบวิ่งกลับเข้ามาในเมืองของตัวเอง อีกไม่กี่อึดใจพอคนอื่นได้เห็นสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เพิ่งเห็น แต่ละคนก็ต่างรีบวิ่งหนีเอาตัวรอด พร้อมกับเมืองที่พวกเขาอยู่ก็เริ่มกระจายตัวออกจากกัน โดยที่แต่ละเมืองก็ต่างเป็นจักรกลที่เข้ามาเชื่อมต่อกันไว้ แต่พอพวกเขาต้องมาเจอกับลอนดอน เมืองจักรกลมรณะขนาดมหึมา ที่พร้อมจะเขมือบทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปอย่างไม่เลือกหน้า สิ่งที่เมืองเล็กๆอย่างพวกเขาจะทำได้ ก็มีแต่การหันหลังและวิ่งหนีอย่างสุดกำลังเท่านั้นทว่าด้วยขนาดที่เมืองของพวกเขามันก็เล็กกว่ามาก อีกทั้งเครื่องมือและทรัพยากรต่างๆ ก็ยังไม่สามารถเทียบชั้นเมืองลอนดอนได้เลย มันเลยทำให้ไม่ว่าพวกเขาจะหนีไปทางไหน เมืองเล็กๆแห่งนี้ก็ไม่สามารถหนีรอดพ้นจากกลมรณะอย่างลอนดอนไปได้ และสุดท้ายเมื่อพวกเขาหนีไม่พ้น ตัวเมืองลอนดอนก็ได้ยิงสลิงมาใส่พวกเขา หลังจากนั้นก็ได้เริ่มกระบวนการเขมือบเมืองเล็กๆแห่งนี้เข้าไป โดยที่ผู้คนในเมืองเล็กก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้แม้แต่น้อย ถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ทอมหรือว่าพระเอกของเรา ซึ่งทอมเขาก็เป็นหนึ่งในประชากรของเมืองลอนดอน และตัวทอมเขาก็ทำงานเป็นนักประวัติศาสตร์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ภายในเมือง ในวันนี้ทอมก็ได้มาทำงานเหมือนกับทุกที แต่ดูเหมือนว่าที่แปลกไปก็คือวันนี้แคทเธอรีนลูกสาวของวาเลนไทน์ผู้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในลอนดอนได้มาหาเขา โดยที่แคทเธอรีนเธอก็สนใจเรื่องสงครามในสมัยอดีต และด้วยความที่ทอมเขาก็เป็นนักประวัติศาสตร์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้มากๆผอ.ของพิพิธภัณฑ์ก็เลยให้ทอมเป็นคนดูแลแคทเธอรีน ทอมเขาก็เลยได้เล่าเรื่องสงครามในประวัติศาสตร์ให้กับแคทเธอรีนได้ฟัง ไม่หนำซ้ำเขายังได้เปิดสิ่งประดิษฐ์โบราณให้กับแคทเธอรีนดู โดยที่มันก็คือภาพวิดีโอในยุคสมัยก่อนที่ถูกบันทึกเอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นภาพเหตุการณ์ระเบิดขนาดมหึมา และสาเหตุของแรงระเบิดมันก็มาจากอาวุธพลังงานควอนตัม โดยที่อาวุธชิ้นนี้มันก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้โลกในยุคสมัยนั้นต้องล่มสลาย หมายความว่าสิ่งที่ทอมเขาค้นพบมันคืออาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดขนาดที่ไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็ไม่สามารถต่อกรกับมันได้ แต่ทว่าในระหว่างที่ทอมเขากำลังค้นคว้าเรื่องนี้อยู่ ทอมเขาก็รู้สึกได้ว่าอุปกรณ์ของเจ้าเทคโนโลยีชิ้นนี้ที่มีชื่อว่าเมดูซ่า มันได้เริ่มหายไปทีละชิ้นทีละชิ้น และไม่ว่าทอมเขาจะพยายามบอกเรื่องนี้กับหัวหน้าเขามากแค่ไหน ดูเหมือนว่ามันก็จะไม่มีใครที่สนใจเรื่องนี้เลย ทอมเขาเลยได้ตัดสินใจเก็บรวบรวมอุปกรณ์ของเมดูซ่าเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครสามารถประดิษฐ์อาวุธที่มันร้ายแรงขนาดนี้ได้อีก แต่แล้วในตอนที่ทอมเขาเปิดที่ซ่อนอุปกรณ์ของเมดูซ่าให้กับแคทเธอรีนได้ดู ปรากฏว่ามันก็มีชายคนหนึ่งที่แอบยืนดูอยู่ด้วย โดยที่ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าเฮลเบิร์ต ซึ่งเฮลเบิร์ตเขาก็เป็นคนที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะ เฮลเบิร์ตเขาก็เลยมักจะชอบกลั่นแกล้งทอม เนื่องจากทอมเขามาจากครอบครัวที่มีฐานะด้อยกว่าตัวเขาเอง บวกกับตำแหน่งของเฮลเบิร์ตที่มันสูงกว่าทอมอยู่ด้วย ในวันนี้ที่ลอนดอนได้เขมือบเมืองอื่นเข้ามา เฮลเบิร์ตเขาเลยได้สั่งให้ทอมไปทำงานในส่วนลำไส้ของเมือง ซึ่งทอมเขาก็ต้องลงไปตามหาสิ่งของที่มาจากยุคโบราณ ที่มันน่าจะติดมากับเมืองที่พวกเขาเพิ่งเขมือบมาเมื่อกี้ และด้วยความที่ส่วนของลำไส้และตัวพิพิธภัณฑ์มันก็ห่างกันอยู่มาก ทอมก็เลยต้องรีบวิ่งออกไป เพราะว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้ พวกคนงานคงเอาของที่ยึดมาได้ทั้งหมดยัดลงมาเป็นเชื้อเพลิงให้กับลอนดอนแน่ๆ พอแคทเธอรีนเธอเห็นว่าทอมกำลังรีบ เธอก็เลยใช้อภิสิทธิ์ที่เธอเป็นลูกของวาเลนไทน์พาทอมลงมาในส่วนของลำไส้โดยผ่านรถไฟในเมือง มันเลยทำให้ทอมประหยัดเวลาในการเดินทางลงมามาก ระหว่างทางที่ลงมาทั้งสองคนก็ได้เห็นประกาศจับของแอนนาแฟง หญิงสาวผู้ที่เป็นนักต่อต้านเมืองเคลื่อนที่ ซึ่งเธอก็เป็นบุคคลที่มีความอันตรายต่อเมืองลอนดอนมากๆ ขณะที่เธอถูกตั้งค่าหัวไว้ถึง 50,000 เลยด้วย แต่ในตอนนี้พวกเขาก็ยังหาตัวเธอไม่เจออยู่ดี และอีกเหตุการณ์หนึ่งก่อนที่ทอมเขาจะไปทำงาน ก็คือแคทเธอรีนเธอได้บังเอิญไปชนกับบีวิสเพื่อนของทอมเข้า แคทเธอรีนที่รู้สึกผิดเธอก็เลยพยายามจะเก็บของให้ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งบีวิสก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับเธอสักเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นเพราะว่าบีวิสเขาไม่ค่อยชอบพวกชนชั้นสูงนั่นเอง หลังจากนั้นทอมก็ได้เริ่มทำงานคุ้ยหาของเก่าของเขา และในตอนนั้นเองทอมก็ได้เจอเข้ากับวาเลนไทน์พ่อของแคทเธอรีน โดยทางฝั่งวาเลนไทน์เขาก็น่าจะสนใจเรื่องของโบราณเหมือนกับทอมด้วย มันเลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนคุยกันอย่างถูกคออยู่ไม่น้อย ในเวลาเดียวกันนั่นเอง มันก็เป็นเวลาที่พวกทหารกำลังพาคนที่อาศัยอยู่ในเมืองที่พวกเขาเพิ่งจะเขมือบมาก่อนหน้านี้ ย้ายเข้ามาเป็นแรงงานในเมืองลอนดอน แต่ด้วยความที่พวกเขาก็ไม่พอใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ในระหว่างการค้นตัวก็เลยมีการทะเลาะกันจนชุลมุนไปยกใหญ่ วาเลนไทน์ที่เป็นถึงนายกเขาก็เลยเข้ามาจัดการกับเรื่องนี้ เพื่อแสดงให้กับประชาชนทุกคนได้เห็น ว่าเขาจะปฏิบัติต่อทุกคนที่เข้ามาอย่างเท่าเทียม แต่แล้วในตอนที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจกับวาเลนไทน์อยู่ ปรากฏว่าหญิงสาวปริศนาในตอนต้นเรื่อง ตัวเธอที่น่าจะมีความแค้นส่วนตัวกับวาเลนไทน์เธอก็ได้เดินปรี่เข้ามา พร้อมกับใช้มีดในมือแทงเข้าไปใส่ชายตรงหน้า ส่วนทางฝั่งวาเลนไทน์เขาก็จำได้ว่าหญิงสาวคนนี้คือเฮสเตอร์ชอทว่าก่อนที่เฮสเตอร์จะลงมือจัดการกับวาเลนไทน์ได้สำเร็จ ปรากฏว่าทอมเขาก็ได้เข้ามาขัดขวางไว้ซะก่อน บวกกับก็ได้มีทหารอีกหลายคนกำลังวิ่งเข้ามา เฮสเตอร์เธอเลยจำเป็นต้องตัดใจกับวาเลนไทน์และวิ่งหนีไป แต่ตัวทอมที่ต้องการจับตัวเฮสเตอร์ให้ได้เขาก็ยังวิ่งตามไปไม่เลิก โดยไม่สนเลยว่าเธอกำลังจะวิ่งลงไปในเมืองที่กำลังถูกเลื่อยเป็นชิ้นๆและแล้วหลังจากที่ทอมเขาวิ่งตามเฮสเตอร์มาอยู่นาน ในท้ายที่สุดเฮสเตอร์เธอก็วิ่งมาจนมุม เพราะว่าตรงหน้าเธอมันก็เป็นช่องทิ้งของเสียทำให้เธอไม่มีเส้นทางที่จะหนีไปต่อแล้ว เมื่อเป็นแบบนั้นเฮสเตอร์เธอเลยตัดสินใจจะกระโดดลงไป แต่ก่อนที่เธอจะหล่นลงไปด้านล่าง ปรากฏว่าทอมก็ได้มาคว้ามือเธอเอาไว้ ฝั่งเฮสเตอร์ที่เหลืออดกับทอมแล้ว เธอก็เลยพูดกับทอมไปว่าให้ถามวาเลนไทน์ดูสิว่าทำไมต้องฆ่าแม่ของเธอ หรือจะถามเรื่องของเฮสเตอร์ชอก็ได้ หลังจากนั้นเฮสเตอร์เธอก็เลือกปล่อยมือจากทอม จนทำให้ตัวเธอไหลตกลงไปด้านล่าง และไม่นานนักวาเลนไทน์ที่ตามเฮสเตอร์มาเขาก็ได้มาถึงพอดี ทอมก็เลยขอโทษเรื่องที่เขาช่วยเธอเอาไว้ไม่ได้ รวมถึงพระเอกของเราก็ยังได้พูดเรื่องที่เฮสเตอร์ได้บอกเอาไว้ ซึ่งมันก็คือเรื่องที่วาเลนไทน์เป็นคนฆ่าแม่ของเธอทำให้ทันทีที่วาเลนไทน์ได้ยินสิ่งนี้ออกมาจากปากของทอม ตัวเขาเองที่น่าจะอยากปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ วาเลนไทน์เขาเลยตัดสินใจถีบทอมให้ตกตามเฮสเตอร์ลงไป และเขาก็โกหกกับแคทเธอรีนที่วิ่งตามมาว่าทั้งสองได้ต่อสู้กันจนพลัดตกลงไปทั้งคู่ โดยที่วาเลนไทน์เขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่าบีวิสเพื่อนของทอมได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไปแล้ว ส่วนทางด้านเฮสเตอร์กับทอมที่ตกลงมา โชคดีที่ทั้งคู่ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ดูเหมือนว่าเฮสเตอร์เธอก็จะโกรธทอมอยู่ไม่น้อย เนื่องจากทอมเป็นคนที่ทำให้เธอพลาดโอกาสในการสังหารวาเลนไทน์นั่นเอง ส่วนทางด้านวาเลนไทน์หลังจากที่เขาเคลียร์ปัญหาอย่างทอมและเฮสเตอร์ไปแล้ว ดูเหมือนว่าตัวเขาก็จะมีปัญหาอื่นอยู่อีกเหมือนกัน โดยปัญหาที่ว่าก็คือเรื่องที่เขาเป็นตัวตั้งตัวตีในการสั่งให้ลอนดอนออกมาจากถิ่นฐานเดิม โดยที่วาเลนไทน์เขาก็ได้อ้างถึงเทคโนโลยีที่หน่วยของเขากำลังวิจัยอยู่ ซึ่งวาเลนไทน์เขาก็การันตีว่าเจ้าเทคโนโลยีที่ว่า มันจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องทรัพยากรที่ขาดแคลนของลอนดอนได้อย่างเด็ดขาดทว่าตัวเทศมนตรีที่มีตำแหน่งสูงสุดดูเหมือนว่าเขาก็จะเริ่มหมดความอดทนกับวาเลนไทน์แล้วนั่นเลยทำให้ตัวของวาเลนไทน์เขาก็ร้อนใจอยู่ไม่น้อยแต่ไม่ว่ายังไงวาเลนไทน์ก็จะไม่ยอมให้ใครมาหยุดงานวิจัยของเขาได้แน่ๆพอคุยกับเทศมนตรีเสร็จวาเลนไทน์เขาก็ได้เอาตัวจุดชนวนไฟฟ้ามาส่งให้กับทีมวิจัยของเขาทว่าเพียงแค่อุปกรณ์ชิ้นเดียวมันก็ยังไม่สามารถทำให้สิ่งนี้ใช้งานได้อยู่ดีอีกทั้งวาเลนไทน์เขาก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าตัวของเฮสเตอร์ที่ตกลงไปด้านล่างเธอจะต้องยังไม่ตายแน่ๆทำให้ทันทีที่เขาได้รู้เรื่องของนักโทษปริศนาที่เอาแต่พร่ำบอกว่ามันจะไปจัดการเฮสเตอร์ชออย่างเดียววาเลนไทน์ก็เลยมีความตั้งใจจะใช้ประโยชน์จากนักโทษคนนี้ในการสังหารเฮสเตอร์ชอที่เป็นศัตรูของเขาวาเลนไทน์เขาเลยตัดสินใจเดินทางไปยังเรือนจำที่คุมขังนักโทษคนนี้ทันทีต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่ทอมและเฮสเตอร์อีกครั้งโดยในตอนนี้เองทั้งคู่ก็กำลังหาเมืองพ่อค้าที่ใกล้ที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดไปถึงเมื่อไหร่พวกเขาก็คงหาทางเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้ซึ่งในระหว่างที่เดินทางมาด้วยกันทอมที่เป็นคนพูดมากอยู่แล้วเขาก็พยายามถามเรื่องส่วนตัวของเฮสเตอร์ให้ได้โดยเฉพาะเรื่องที่เธอเสียแม่จากเนื้อมือของวาเลนไทน์แต่ดูเหมือนว่าฝั่งเฮสเตอร์เธอก็จะไม่อยากพูดเรื่องนี้สักเท่าไหร่เธอก็เลยเลือกที่จะไม่ยอมบอกและก็นอนโดยไม่สนใจทอมไปเลยทว่าจู่ๆเธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนื่องจากทอมในตอนนี้ตัวเขาก็ได้ไปกระโดดร้องขอความช่วยเหลือจากเมืองที่กำลังวิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆซึ่งทันทีที่เฮสเตอร์เธอได้เห็นเธอก็รีบดึงตัวทอมลงมาเพราะว่าคนที่ทอมกำลังร้องขอความช่วยเหลือเจ้าพวกนั้นคือเหล่าคนใต้สุดป่าเถื่อนที่พร้อมจะจับทุกอย่างที่มันเจอไปขายอย่างไม่เลือกหน้าแต่ที่โชคร้ายก็คือทั้งสองคนไม่สามารถหลบสายตาของชาวใต้ได้แล้วทั้งตัวทอมและก็เฮสเตอร์ทั้งคู่ก็เลยถูกเจ้าพวกนั้นไล่ล่าอย่างดุเดือดฝั่งเฮสเตอร์เธอก็เลยต้องจำเป็นช่วยเหลือทอมที่เงอะงะสุดๆคนนี้จนในท้ายที่สุดเธอก็ได้พลาดท่าถูกยิงเข้าที่ขาจนบาดเจ็บและนั่นก็อาจจะทำให้ทั้งคู่หนีไม่พ้นพวกชาวใต้เหล่านี้ก็ได้แต่ปรากฏว่าก่อนที่เหตุการณ์มันจะลงเอยแบบนั้นจู่ๆทอมกับเฮสเตอร์ก็ได้รับการช่วยเหลือจากชายแก่ปริศนาโดยที่ชายคนนั้นเขาก็มีเมืองเคลื่อนที่ที่มีรูปร่างเหมือนตะขาบและก็โชคดีที่ทั้งคู่ยืนอยู่บนเมืองของเขาพอดีมันเลยทำให้ชายแก่คนนี้ดึงตัวทั้งสองคนลงมาแถมพอภรรยาของชายแก่เห็นว่าเฮสเตอร์เธอบาดเจ็บเธอก็ยังพาทั้งคู่ไปนอนพักยังห้องที่ว่างอยู่อีกและถึงแม้ว่าห้องมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่มันก็คงจะดีกว่าการที่ทั้งคู่ไปทนหนาวอยู่ด้านนอกฝั่งเฮสเตอร์กับทอมโดยความที่ทั้งคู่ก็เพิ่งจะผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันอีกทั้งทอมเขาก็เคยสูญเสียแม่ไปในตอนเด็กเหมือนกับเฮสเตอร์ในที่สุดเฮสเตอร์เธอก็เลยยอมเล่าเรื่องของแพนโดล่าชอแม่ของเธอที่ทำงานเป็นนักประวัติศาสตร์โดยในตอนที่เธอเด็กเธอก็เฝ้ามองแม่ทำงานมาตลอดอยู่แล้วและดูเหมือนว่าแพนโดล่าในตอนนั้นเธอก็จะสนิทกับวาเลนไทน์อยู่ไม่น้อยขณะที่วาเลนไทน์มานั่งเฝ้าเธอทำงานทุกวันเลยด้วยแต่อยู่มาวันหนึ่งในตอนที่แม่ของเธอได้ค้นพบเทคโนโลยีในสมัยโบราณแพนโดล่าเธอก็รู้ดีว่าวาเลนไทน์ต้องการสิ่งนี้มากแค่ไหนเธอก็เลยพยายามขัดขวางวาเลนไทน์อย่างสุดชีวิตแต่ปรากฏว่าฝั่งวาเลนไทน์ที่ความโลภได้เข้าครอบงำไปแล้วเขาก็ได้ลงมือสังหารแม่ของเฮสเตอร์ต่อหน้าต่อตาเธอในวัยเด็กมีหนำซ้ำเขาก็ยังจะพยายามสังหารเฮสเตอร์ด้วยทว่าก่อนที่แพนโดล่าเธอจะสิ้นใจไป เธอก็ได้มอบสร้อยคอเส้นหนึ่งให้กับเฮสเตอร์เอาไว้พร้อมกับบอกให้ลูกสาวหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเฮสเตอร์ในวัยเด็กที่เชื่อคำพูดของแม่เธอก็เลยรอดตายมาได้และด้วยเหตุการณ์ในตอนนั้นมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเฮสเตอร์เธอถึงพยายามจะลอบเข้าไปสังหารวาเลนไทน์นั่นเองหลังจากที่เฮสเตอร์ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับทอมได้ฟังตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปทางฝั่งของวาเลนไทน์ที่ได้เดินทางมาหานักโทษปริศนาโดยที่เขาก็หวังจะใช้สิ่งนี้ที่มีชื่อเรียกว่ามนุษย์คืนชีพในการจัดการกับเฮสเตอร์ชอศัตรูตัวฉกาจของเขาและพอวาเลนไทน์เขาได้คุยกับเจ้ามนุษย์คืนชีพจนมั่นใจแล้วว่าสิ่งนี้ต้องการจัดการกับเฮสเตอร์ชอจริงๆวาเลนไทน์เขาเลยได้ลงมือทำลายเรือนจำแห่งนี้ด้วยตัวเองมันเลยทำให้มนุษย์คืนชีพที่เป็นอิสระได้ออกตามหาเฮสเตอร์ชอที่เป็นเป้าหมายของมันทันทีถัดมาตัวหนังก็ได้ย้อนกลับมาที่เฮสเตอร์กับทอมหลังจากที่นอนพักกันจนเต็มอิ่มแล้วแต่ปรากฏว่าในตอนที่ทั้งคู่ตื่นขึ้นมาพวกเขาก็ไม่สามารถเปิดประตูออกไปด้านนอกได้มันเลยหมายความว่าทั้งคู่ได้ถูกหลอกเข้าแล้วนั่นเองฝั่งทอมพอรู้แบบนั้นเขาก็เลยพยายามหาทางหนีทางอื่นจนทอมเขาได้ใช้มีดของเฮสเตอร์เปิดช่องที่อยู่ด้านล่างได้ทอมเขาก็เลยชวนเฮสเตอร์กระโดดหนีลงไปแต่ฝั่งเฮสเตอร์ที่บาดเจ็บที่ขาเธอก็รู้ดีว่าตัวเองคงไม่ไหวเฮสเตอร์เธอก็เลยบอกให้ทอมหนีไปซะแต่ทันทีที่ทอมเขาได้ยินคำนั้นพระเอกของเราก็ตัดสินใจว่าจะไม่ทิ้งเฮสเตอร์ไปไหนมันเลยทำให้สุดท้ายทั้งสองคนก็เลยถูกชายแก่พาตัวไปส่งที่เมืองของชาวใต้และพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ถูกนำตัวออกมาขายเป็นทาสให้กับทุกคนที่สนใจซึ่งถึงแม้ว่าตัวเฮสเตอร์เธอจะมีบาดแผลที่ใบหน้าแต่ยังไงซะเธอก็ยังเป็นผู้หญิงวัยสาวคนนึงมันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีผู้ชายบางคนสนใจในตัวเธอและพยายามที่จะประมูลเธอออกไปแต่ทว่าก่อนที่เฮสเตอร์จะได้ไปอยู่กับชายสุดชั่วพวกนี้จู่ๆก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ให้ราคาสูงกว่ามากมีหนำซ้ำเธอยังเป็นถึงแอนนาแฟงนักต่อต้านเมืองเคลื่อนที่ที่มีค่าหัวสูงถึง 50,000 นั่นเลยทำให้เจ้าของงานประมูลที่เห็นแอนนาแฟงอยู่ตรงหน้าเขาก็เลยเพิ่มเงินค่าตัวของเฮสเตอร์เป็น 50,000 เพื่อแลกกับการที่พวกเขาจะไม่จับแอนนาไปขึ้นเงินรางวัลแทนทว่าฝั่งแอนนาเธอกลับให้กระสุนแทนเงินที่ชายคนนี้ต้องการอีกทั้งเธอก็ยังพยายามจัดการกับคนในงานประมูลเพื่อช่วยเหลือเฮสเตอร์ด้วยทางด้านเฮสเตอร์พอเธอได้แอนนาช่วยไปแล้วจริงๆเธอก็สามารถหนีไปกับแอนนาเลยก็ได้แต่เธอก็เลือกหันกลับมาช่วยทอมที่เคยช่วยเธอเอาไว้มันเลยทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับเจ้ามนุษย์คืนชีพหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือชไรที่ได้ตามจนมาเจอตัวเธอเข้าจนได้ซึ่งพอเฮสเตอร์เธอได้เห็นชไรที่อยู่ตรงหน้าเธอก็รู้ดีว่าชไรมีความอันตรายแค่ไหนตัวเธอกับทอมก็เลยพยายามวิ่งหนีชไรอย่างสุดชีวิตจนกระทั่งเฮสเตอร์เธอสามารถขึ้นมาบนเรือบินของแอนนาได้แล้วแต่ปรากฏว่าฝั่งทอมที่กำลังเกาะเชือกที่เธอเพิ่งจะโยนลงไปตัวชไรเขาก็ได้จับเชือกนี้เอาไว้เหมือนกันและด้วยความที่ชไรก็เป็นจักรกลที่ทรงพลังมากๆแอนนาเธอก็เลยโยนมีดมาให้เฮสเตอร์เพื่อให้เฮสเตอร์ใช้มีดตัดเชือกและทิ้งทอมไปซะทว่าเฮสเตอร์เธอก็ทำใจทิ้งชายตรงหน้าไปไม่ได้เธอก็เลยตัดสินใจโยนมีดลงไปให้ทอมในท้ายที่สุดทอมก็เลยใช้มีดที่ได้มาตัดเชือกที่อยู่ด้านล่างเขาทิ้งมันก็เลยทำให้ทั้ง3คนสามารถหนีเอาตัวรอดจากชไรมาได้พอหนีกันมาได้แล้วแอนนาเธอก็ได้เข้ามาคุยกับเฮสเตอร์ผู้เป็นลูกสาวของแพนโดล่าซึ่งดูเหมือนว่าแอนนาเธอก็จะรู้จักกับแพนโดล่าเป็นอย่างดีมีหนำซ้ำเธอยังรู้เรื่องที่ชไลเป็นคนเลี้ยงดูเฮสเตอร์มาตั้งแต่เด็กนั่นมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมชไลถึงออกตามล่าเฮสเตอร์ที่หนีมาแบบนี้ทางด้านเฮสเตอร์ในที่สุดเมื่อทุกคนรู้ความจริงเธอก็เลยยอมเล่าเรื่องของชไลให้กับทอมได้ฟังโดยเหตุผลที่เธอในวัยเด็กสามารถรอดจนโตมาได้ขนาดนี้มันก็เป็นเพราะว่าชไลได้เก็บเธอไปเลี้ยงในแบบของเขา ซึ่งถึงแม้ว่าชไลเขาจะเป็นจักรกลที่อันตรายและค่อนข้างแข็งกระด้างไปสักหน่อยแต่เฮสเตอร์เธอก็สัมผัสได้ว่าตัวชไลน่าจะยังมีความรู้สึกในตอนนี้เขายังคงเป็นมนุษย์อยู่และด้วยความที่ชไลก็คงจะคิดถึงลูกของตัวเองชไลก็เลยเลือกที่จะเก็บเฮสเตอร์ในวัยเด็กมาเลี้ยงแถมพอชไลเขาเห็นว่าเฮสเตอร์เป็นเด็กที่ไม่มีความสุขอยู่ในตัวเลยชไลก็เลือกที่จะเปลี่ยนเฮสเตอร์ให้เป็นจักรกลเหมือนกับเขาเพื่อที่ว่าจะได้ลบความทรงจำอันน่าโศกเศร้าในวัยเด็กของเธอออกไปนั่นเองในตอนแรกเฮสเตอร์ที่สูญเสียแม่ไปเธอก็ไร้เป้าหมายในชีวิตไปแล้วเธอก็เลยให้สัญญากับชไลเอาไว้ว่าเมื่อพร้อมเมื่อไหร่เธอจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นมนุษย์คืนชีพเหมือนกับชไลจะได้หลุดพ้นจากความทรมานในตอนนี้ไปสักทีแต่เมื่อ6เดือนก่อนพอเฮสเตอร์เธอรู้ข่าวว่าลอนดอนกำลังมุ่งหน้ามาเธอเลยตัดสินใจหนีออกมาจากชไลเพื่อจะไปล้างแค้นแต่ปรากฏว่าทอมก็เป็นคนพังแผนของเธอจนเละไม่เป็นท่าแถมเธอก็ยังมาถูกชไลที่ยึดมั่นในคำสัญญาของเธอตามล่าอีกทอมเขาก็เลยต้องขอโทษและปลอบใจเฮสเตอร์ไปยกใหญ่ส่วนทางด้านแคทเธอรีนลูกสาวของวาเลนไทน์ด้วยความที่เธอก็บังเอิญเห็นบีวิสในตอนที่ทอมกับเฮสเตอร์ตกลงไปด้านล่างแคทเธอรีนที่สงสัยว่าพ่อของเธอกำลังโกหกอยู่หรือเปล่าเธอก็เลยได้มาถามความจริงกับบีวิสจนทำให้เธอได้รู้ความจริงว่าพ่อของเธอนั่นแหละที่เป็นคนถีบทอมให้ตกลงไปด้านล่างแถมในตอนที่แคทเธอรีนกับบีวิสมาที่ห้องของทอมผอ.ของพิพิธภัณฑ์ก็ยังได้บอกกับทั้งคู่ไปอีกว่าเมื่อเช้านี้เพิ่งจะมีคนจากหน่วยวิจัยของวาเลนไทน์มาขนอุปกรณ์ต่างๆในห้องของทอมไปจนหมดโดยตัวผอ.เองเขาก็ไม่รู้ว่าพวกนั้นขนของทอมไปทำไมกันแน่แต่ที่เขารู้ก็คือพวกนั้นเอาของทั้งหมดไปที่วิหารซึ่งก็ยังโชคดีที่ภายในพิพิธภัณฑ์มันมีทางลับที่เชื่อมไปชั้นใต้ดินของวิหารอยู่ผอ.เขาก็เลยเปิดทางให้แคทเธอรีนกับบีวิสลองไปตรวจสอบดูว่าทีมวิจัยของวาเลนไทน์กำลังสร้างอะไรอยู่กันแน่ด้วยความสงสัยบีวิสกับแคทเธอรีนก็เลยรีบมุ่งหน้าเข้าไปหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แอนนาโดยเธอก็ได้พาเฮสเตอร์กับทอมบินมาที่แอร์เฮเวนท่าเรือลอยฟ้าของกลุ่มสัมพันธมิตรหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกลุ่มต่อต้านเมืองเคลื่อนที่นั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าเฮสเตอร์เธอก็จะมีความสำคัญกับกลุ่มนี้อยู่มากมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแอนนาถึงต้องทอไปช่วยเธอขนาดนั้นแอนนาเธอได้เล่าให้ฟังว่าก่อนที่แพนโดล่าจะตายเธอได้บอกเอาไว้ว่าวาเลนไทน์ได้อาวุธสุดทรงพลังไปอยู่ในมือแล้วแอนนาเธอเลยอยากรู้ว่าเจ้าวาเลนไทน์ได้อะไรไปรวมถึงพวกเธอจะหาทางหยุดเจ้าสิ่งนั้นได้ยังไงแต่ดูเหมือนว่าเฮสเตอร์ในวัยเด็กเธอก็ยังไม่รู้เรื่องว่าวาเลนไทน์ได้อะไรไปอยู่ในมือจนกระทั่งทอมเขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องของวาเลนไทน์ได้ทอมเขาเลยวาดสัญลักษณ์บางอย่างให้กับเฮสเตอร์ได้ดูซึ่งเฮสเตอร์เธอก็ยืนยันว่าสิ่งนั้นมันมีสัญลักษณ์นี้อยู่จริงๆนั่นมันเลยทำให้ทอมได้รู้ว่าของที่วาเลนไทน์ได้ไปมันคือตัวควบคุมเครื่องเมดูซ่าอาวุธควอนตัมที่ทรงพลังที่สุดในสมัยอดีตแถมที่โชคร้ายไปมากกว่านั้นก็คือฝั่งวาเลนไทน์ที่ได้อุปกรณ์เพิ่มมาจากห้องของทอมหลังจากที่พวกเขานำอุปกรณ์ทั้งหมดมาต่อเข้าด้วยกันมันก็ทำให้ฝั่งวาเลนไทน์สามารถใช้งานเมดูซ่าได้แล้วซึ่งทันทีที่วาเลนไทน์รู้ว่าเขาสามารถใช้อาวุธสุดทรงพลังที่อยู่ในมือได้วาเลนไทน์เขาก็สั่งเปลี่ยนเส้นทางของเมืองลอนดอนให้มุ่งหน้าไปที่ชานกัวเมืองหลวงของกลุ่มต่อต้านเมืองเคลื่อนที่โดยที่วาเลนไทน์เขาก็คงตั้งใจจะใช้เมดูซ่าจัดการกับชานกัวเพื่อแย่งชิงทรัพยากรอันล้ำค่าของชาวเอเชียมาอยู่ในมือนั่นเองไม่หนำซ้ำวาเลนไทน์เขายังได้ก่อกบฏกับตัวเทศมนตรีโดยการลงมือสังหารชายที่มีอำนาจสูงสุดคนนี้มันเลยทำให้ตอนนี้วาเลนไทน์เขากลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในลอนดอนแล้วนั่นเองทันทีที่กลุ่มของแอนนารู้เรื่องของเมดูซ่าเธอก็ตั้งใจจะกลับไปที่ชานกัวเพื่อเตรียมการรับมือกับศัตรูที่กำลังจะมาถึงทว่ายังไม่ทันที่พวกของเธอจะได้ไปไหน ปรากฏว่าชไลที่แอบลอบตามเข้ามา ตัวชไลเขาก็ได้ถล่มทุกอย่างบนแอร์เฮเวนเพื่อจะนำตัวเฮสเตอร์กลับไปเปลี่ยนเป็นมนุษย์คืนชีพเหมือนกับเขา คนของแอนนาทั้งหมดก็เลยพยายามขัดขวางชไลเอาไว้ โดยในระหว่างการต่อสู้แอนนาก็ได้บอกให้ทอมกับเฮสเตอร์ใช้เรือบินของเธอหลบหนีไปก่อนเลยเฮสเตอร์กับทอมก็เลยรีบวิ่งไปที่เรือบินของแอนนาในทันที แต่แล้วไม่ว่ากลุ่มของแอนนาจะใช้อาวุธต่างๆนานาโจมตีชไลแต่ดูเหมือนว่าอาวุธของพวกเธอก็จะทำอะไรมนุษย์คืนชีพคนนี้ไม่ค่อยได้ สุดท้ายชไลก็เลยสามารถตามไปดักทอมกับเฮสเตอร์จนทัน พอทอมเห็นแบบนั้นเขาก็เลยพยายามจะเข้าไปจัดการกับชไลแต่ก็เป็นทอมที่ถูกชไลเล่นงานจนเกือบตาย ยังไงในเมื่อเฮสเตอร์ก็ไม่สามารถต่อกรกับชไลได้อยู่แล้ว เธอก็เลยพยายามขอร้องให้ผู้ที่เปรียบเสมือนพ่อของเธอเอาไว้ชีวิตทอมที่เขาสามารถลงมือสังหารได้ทุกเมื่อ ในตอนแรกชไลได้เห็นเฮสเตอร์ร้องไห้เพราะทอม เขาก็เกือบจะลงมือจัดการกับทอมไปแล้ว เนื่องจากชไลคิดว่าทอมทำให้เฮสเตอร์เจ็บปวด แต่ปรากฏว่าเฮสเตอร์เธอก็พยายามขอร้องชไลอย่างสุดชีวิต ชไลเขาเลยนึกขึ้นมาได้ว่าเหตุผลที่เฮสเตอร์เป็นแบบนี้ มันคงเป็นเพราะว่าเธอมีความรักให้กับชายตรงหน้า ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ชไลเขาลืมเลือนไปนานมากแล้ว ฝั่งชไลที่ตระหนักได้ว่าทอมคงเป็นคนสำคัญกับเฮสเตอร์มากๆ บวกกับการที่เขาถูกกลุ่มของแอนนารุมโจมตีมาก่อนหน้านี้ มันก็ทำให้ร่างกายของชไลเสียหายหนักเกินไป ชไลที่รู้ดีว่าเขาคงรอดไปไม่ได้แล้ว สุดท้ายเขาก็เลยมอบสร้อยคอของเฮสเตอร์คืนให้ พร้อมกับปลดปล่อยเฮสเตอร์ออกจากคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับเขา หลังจากนั้นร่างกายของชไลมันก็ได้หยุดการทำงานลงไป ซึ่งมันก็ได้ทำให้เฮสเตอร์เธอเสียใจมากๆ แต่ด้วยความที่ตอนนี้แอร์เฮเวนมันก็กำลังจะถล่มลงไปแล้ว คนของแอนนาก็เลยรีบพาทอมกับเฮสเตอร์หนีมาก่อน โดยที่ตัวของแอนนาเธอก็ได้พาทั้งคู่มาที่ชานกัว ป้อมปราการสุดท้ายที่ขวางพวกเมืองเคลื่อนที่กับแผ่นดินของพวกเขาเอาไว้ และด้วยความที่กำแพงของชานกัวก็เป็นกำแพงที่สูงตระหง่าน พร้อมกับได้มีอาวุธหนักมากมายติดตั้งเอาไว้ ด้านหน้ากำแพงก็เลยเต็มไปด้วยซากเมืองเคลื่อนที่ที่เคยคิดจะท้าทายแผ่นดินของเขา นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมลอนดอนถึงไม่ยอมบุกมาในตอนที่ยังไม่สามารถควบคุมเมดูซ่าได้ ทันทีที่พากันบินมาถึง พวกของแอนนาก็ได้ตรงไปหาผู้ว่าที่มีชื่อว่าควาน โดยที่ควานเขาก็เป็นหัวหน้าที่คอยดูแลชานกัวอยู่ และทันทีที่ควานเขารู้เรื่องที่ลอนดอนมีเมดูซ่าอาวุธสุดทรงพลังอยู่ในครอบครอง ควานก็เลือกที่จะทำตามคำแนะนำของแอนนาที่จะนำทัพเรือบินของเขาบุกไปโจมตีลอนดอนก่อนเลย และถึงแม้ว่าทอมเขาจะพยายามห้ามเอาไว้ เพราะว่าภายในเมืองลอนดอนก็ยังมีผู้บริสุทธิ์มากมายอาศัยอยู่ด้วย แต่ในเมื่อถ้าเกิดปล่อยทิ้งเอาไว้ ชานกัวก็ต้องเป็นฝั่งที่ล่มสลายแน่ควานเขาเลยต้องจำใจจัดทัพเป็นฝ่ายโจมตีก่อน แต่ทว่าในระหว่างที่ฝั่งชานกัวกำลังจัดทัพกันอยู่ ปรากฏว่าฝั่งวอเลนไทน์ที่เดินทางมาถึงแล้ว ตัวเขาก็ได้เปิดฉากใช้เมดูซ่าโจมตีเข้ามาก่อน และด้วยอานุภาพการทำลายล้างของเมดูซ่าเพียงแค่การยิงออกมาครั้งเดียว มันก็สามารถทำลายกำแพงเมืองของชานกัว ที่ตั้งตระหง่านปกป้องผู้คนฝั่งนี้มานานกว่าหลายร้อยปีลงไปได้อย่างง่ายดายซึ่งเมื่อพวกของแอนนาได้เห็นอานุภาพของเมดูซ่าเพื่อไม่ให้ชานกัวต้องล่มสลาย พวกเธอก็ต้องจำเป็นรีบบินไปจัดการกับเมดูซ่าให้เร็วที่สุด โดยก่อนที่กลุ่มของแอนนาจะบินออกไปเฮสเตอร์ที่บังเอิญไปเห็นคนที่สวดมนต์ต่อรูปสลักเมดูซ่าเธอก็เห็นว่าที่หน้าผากของเมดูซ่ามันเหมือนกับสร้อยคอของเธอเป๊ะๆโดยความสงสัยเฮสเตอร์เธอก็เลยลองแกะดู จนเธอได้เห็นว่าด้านในสร้อยที่แม่ของเธอได้ทิ้งเอาไว้ให้ มันได้มีแคชได กุญแจที่เอาไว้ใช้หยุดการทำงานของเมดูซ่าที่ทอมเขาเคยเล่าให้ฟังพอเห็นแบบนั้นเฮสเตอร์เธอก็เลยรีบวิ่งไปบอกทอมและทั้งสองก็ได้เข้ามาหาแอนนาเพื่อจะบอกว่าพวกเขามีทางที่สามารถหยุดเมดูซ่าได้แล้วทำให้ทันทีที่แอนนาเธอรู้เรื่องนี้แอนนาเธอก็พาคนที่เหลือบินฝ่าเข้าไปในเมืองลอนดอนเพื่อจะได้ส่งให้ทอมกับเฮสเตอร์เข้าไปหยุดการทำงานของเมดูซ่าซะทว่ากว่าที่พวกเขาจะสามารถบินฝ่าปืนใหญ่ของเมืองลอนดอนเข้ามาได้แอนนาเธอก็ต้องสูญเสียเพื่อนของเธอไปอยู่หลายคนแต่แล้วในท้ายที่สุดเธอก็สามารถมาส่งเฮสเตอร์ยังเมืองลอนดอนได้สำเร็จพอมาถึงแอนนาก็ได้บอกกับเฮสเตอร์เอาไว้ว่าถ้าเกิดเธอให้สัญญาณเมื่อไหร่ก็เข้าไปจัดการกับเมดูซ่าได้เลยในตอนแรกเฮสเตอร์ก็งงว่าแอนนาจะให้สัญญาณแบบไหนแต่แอนนาเธอก็บอกว่าถ้าเกิดถึงเวลาเฮสเตอร์เธอต้องรู้แน่ๆหลังจากนั้นแอนนาก็ได้ส่งเฮสเตอร์ไปที่ทางเข้าของวิหารพร้อมกับที่เธอก็ได้ใช้เรือบินยิงจัดการกับทหารที่เฝ้าหน้าประตูอยู่ด้วยถัดมาแอนนาก็ได้ฝากให้ทอมเป็นคนขับเรือบินต่อเพราะว่าตัวเธอเองก็มีเรื่องอะไรบางอย่างต้องลงไปจัดการที่ด้านล่างซึ่งเรื่องที่แอนนาเธอตั้งใจจะลงไปจัดการก็คือการขัดขวางวาเลนไทน์เพื่อยื้อเวลาให้เฮสเตอร์ใช้ Cash Drive หยุดการทำงานของเมดูซ่านั่นเองและแล้วหลังจากที่แอนนาเธอเปิดฉากโจมตีใส่วาเลนไทน์โดยความที่ทั้งคู่ก็มีความแค้นต่อกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ววาเลนไทน์เลยไม่รีรอรีบตรงมาเล่นงานเธอทันทีและถึงแม้ว่าจะเป็นฝั่งแอนนาที่เสียท่าให้กับวาเลนไทน์โดยที่เธอก็ได้พลาดถูกวาเลนไทน์แทงเข้าอย่างจังแต่เธอก็ยังพยายามยื้อเวลาให้กับเฮสเตอร์อย่างสุดกำลังจนในท้ายที่สุดเฮสเตอร์เธอก็สามารถหยุดการทำงานของเมดูซ่าพร้อมกับสั่งให้มันทำลายตัวเองก่อนที่จะยิงนัดสุดท้ายออกมาได้และแล้วหลังจากที่ภารกิจของแอนนาทั้งหมดมันเสร็จสิ้นเธอก็ได้ส่งสัญญาณบอกให้เฮสเตอร์หนีไปซะหลังจากนั้นตัวเธอที่หมดหน้าที่ก็ได้ปล่อยทิ้งตัวเองให้ตกลงมาด้านล่างส่วนทางด้านวาเลนไทน์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาถูกทำลายไปหมดแล้ววาเลนไทน์เขาก็ตั้งใจจะบินหนีไปจากที่นี่และบังเอิญที่เขามาเจอกับแคทเธอรีนที่เป็นลูกสาวพอดีวาเลนไทน์ก็เลยพยายามโกหกให้เธอหนีไปพร้อมกับเขาแต่แคทเธอรีนที่ได้รู้ความจริงของพ่อแล้วเธอก็ได้เลือกที่จะไม่ยอมไปกับวาเลนไทน์ทำให้ตัวของวาเลนไทน์ที่เป็นห่วงแต่ตัวเองเขาก็เลือกที่จะบินหนีไปแค่คนเดียวโดยทิ้งลูกสาวไว้ที่นี่มีหนำซ้ำเขายังบังคับให้เมืองลอนดอนวิ่งเข้าไปชนกำแพงเมืองชานกัวโดยไม่สนใจชีวิตของผู้บริสุทธิ์เลยด้วยแถมที่มันหนักไปมากกว่านั้นก็คือตัวควบคุมการทำงานของเมืองลอนดอนไม่ได้พังไปแล้วแคทเธอรีนที่เข้ามาในห้องควบคุมเพื่อหวังจะหยุดมันก็เลยทำไม่ได้แต่ปรากฏว่าก่อนที่ลอนดอนจะพุ่งเข้าไปชนกำแพงเมืองชานกัวทางด้านทอมที่ได้รู้เรื่องนี้เขาก็ได้บอกให้แคทเธอรีนเปิดประตูเครื่องยนต์ออกหลังจากนั้นทอมก็ได้ขับเรือบินของแอนนาพุ่งเข้าไปยิงระเบิดใส่เครื่องยนต์ของลอนดอนโดยตรงและในเวลาเดียวกันนั่นเองก่อนที่วาเลนไทน์จะนั่งเรือบินของเขาออกไปปรากฏว่าเฮสเตอร์เธอก็ได้ผูกเชือกของเรือบินกับตัวเมืองเอาไว้มันเลยทำให้วาเลนไทน์ไม่สามารถบินหนีไปได้ซึ่งทางฝั่งเฮสเตอร์เธอก็ตั้งใจจะมาจัดการกับวาเลนไทน์เพื่อจะล้างแค้นให้กับแม่ของเธอนั่นเองแต่สุดท้ายก่อนที่เฮสเตอร์จะได้ลงมือจัดการกับชายตรงหน้าวาเลนไทน์ก็ได้พูดออกมาว่าเฮสเตอร์รู้ความจริงอยู่แล้วเพราะว่าในตอนเด็กเธอก็เคยเห็นแม่ของเธอมีความสัมพันธ์กับวาเลนไทน์หมายความว่าที่จริงแล้วเธอก็อาจจะเป็นลูกของวาเลนไทน์ก็ได้ฝั่งวาเลนไทน์เขาได้ใช้จังหวะที่เฮสเตอร์กำลังสับสนพุ่งเข้าไปแย่งปืนออกมาจากเธอทำให้ในตอนนี้วาเลนไทน์มีโอกาสจะจัดการกับเฮสเตอร์แล้วแต่ปรากฏว่าทางฝั่งเฮสเตอร์ในท้ายที่สุดเธอก็เลือกปล่อยวาเลนไทน์ไป โดยที่เธอก็ตั้งใจจะไปมีชีวิตของตัวเองต่อทันใดนั้นเองเฮสเตอร์ก็ได้กระโดดไปเกาะเรือบินที่ทอมขับมาซึ่งพอเฮสเตอร์เธอขึ้นมาแล้วทอมที่ต้องการจัดการกับวาเลนไทน์เพราะว่าอยากจบเรื่องนี้เต็มทีแล้วพระเอกของเราก็ได้ยิงถล่มใส่เรือบินของวาเลนไทน์จนทำให้ตัวของวาเลนไทน์ได้ตกลงไปสู่พื้นและเขาก็ได้ถูกลอนดอนเมืองเคลื่อนที่ที่ตัวเองภูมิใจนักภูมิใจหนาพุ่งเข้ามาทับร่างของเขาจนได้ตายลงไปหลังจากนั้นลอนดอนก็ได้หยุดการทำงานก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปชนกำแพงเมืองชานกัวนั่นเลยทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดของลอนดอนเลยรอดตายมาได้อีกทั้งควานผู้ว่าเมืองชานกัวก็ยังรับผู้คนที่เหลือรอดเข้าไปใช้ชีวิตในเมืองชานกัวด้วยนั่นเลยทำให้หลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างได้จบลงไปทอมกับเฮสเตอร์ก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปมีชีวิตใหม่ด้วยกันและแล้วในท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Mortal Engine สมรภูมิล่าเมืองจักรกลมรณะโดยในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.1 คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato 48% นะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับว่าตัวหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ